อืม โอ้ย ไกลมาก เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเอาตั้ง จับดีๆ โอ้โห อีกลูกนึงน่ะ ตรงนั้นน่ะ อ่า ลูกสุดท้าย อ่า เซตสวยๆเลย เอาท่าสวยๆ เอลซ่า อ่า โอ้โห เจ๋งอ่ะ